สวัสดีครับสบายดีนะครับวันนี้ผมก็จะมา reaction เพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่น้องชายนะครับตอนนี้เพลงของเขานะครับที่ featuring กับ เค ไนน์ พี แล้วก็ แอร์ พี เนี่ยยอดวิวทะลุล้านวิวไปแล้วนะครับก็คือเพลงคนธรรมดานะครับซึ่งตอนนั้นน้องได้ขอให้ผม reaction เพลงนี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่มีเวลาไปทำจนวันนี้ผมมีเวลามาทำแล้วนะครับก็คือเอ่อน้องชายที่ชื่อชายชื่อเฟซเอ้ย YouTube ว่า Bomble B นะครับตอนนี้นะครับเพลงนี้ปล่อยมาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ครั้งนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับว่าเพลงนี้น้องจะถ่ายทอดออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปติดตามน้องด้วยกันแล้วกันนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า Bomb เฮ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ My Boo นะครับ My Boo นะครับ My Boo featuring Loui pump นะครับอือหือนางเอกมิวสิกใส่ชุดสวยเลยครับ
Oh girl ข้อยบ่คิดเปลี่ยนใจข้อยบ่เคยเปลี่ยนไปเอยข้อยบ่เคยมีไผถ้าบ่เชื่อถามหมู่ข้อยได้
อืม สวย
Just for you I like บ่คิดจะไปไสเอย
อันนี้น้อง Bomble B นะครับ
Cause you are my life ทุกๆอย่างข้อยให้เจ้า
Oh oh my boo and I'm missing
ได้
นี่จะเป็นคุณหลุย
you อยากให้เจ้าได้ฮู้เอเจ้าอาจจะบ่ฮู้จากใจ
ปั๊ม ปั๊ม
keeping cool เออยู่บอกไอ้จะสู้แต่ในใจก็มีแต่ you เอไอ้บ่แค่จะสู้อยู่ในแก๊งก็มีแต่หมู่
โอ้ นางเอกมิวสิกสวยมากครับ
มันก็มีบางครั้งที่ว่าข้อยนั้นเฮ็ดโตบ่ดี มันเป็นเพราะนิสัยเลยเฮ็ดให้เจ้าทนทุกข์มาเป็นปี เกินจะให้อภัยข้อยอยากขอโทษ oh girl you know me แต่ข้อยก็อยากให้เจ้ารู้ไว้ว่าโตของอ้ายก็มีแต่ lady Oh lady ที่ฮักบ่คิดจะพาฮักเจ้าคนเดียวและข้อยบ่คิดจะทักว่าแม่นที่ฮักแต่ข้อยบ่เลี้ยวเรื่องข้อยอย่าเซ็ตแต่ข้อยนั้นแม่นข้อยบ่เถียงแต่ข้อยก็ยอมรับได้แต่ว่าเรื่องฮัก just keep it real ทุกครั้งที่มีปัญหาข้อยเฮ็ดให้เจ้าต้องเศร้าใจ
แรปเร็วมาก
จากนี้ข้อยขอสัญญาจะบ่มีอีกแล้วจงเชื่อใจ Oh girl ข้อยบ่คิดเปลี่ยนใจข้อยบ่เคยเปลี่ยนไปเอยข้อยบ่เคยมีไผถ้าบ่เชื่อถามหมู่ข้อยได้ Just for you I like บ่คิดจะไปไสเอย Cause you are my life ทุกๆอย่างข้อยให้เจ้า
Oh oh my boo and I'm missing you อยากให้เจ้าได้ฮู้เอเจ้าอาจจะบ่ฮู้จากใจ
ได้
keeping cool เออยู่บอกไอ้จะสู้แต่ในใจก็มีแต่ you เอ อ้ายบ่แค่เจ้าชู้
โอ้นางเอกมิวสิกสวยจริงๆ
อยู่ในแก๊งก็มีแต่หมู่หวังว่าเจ้าจะเข้าใจ เพราะว่าอ้ายบ่มีไผ อยู่สตูก็เก็ดหายแต่อยู่ในห้องก็เก็ดอยู่ I miss you ตลอด ขอแค่เพียงได้กอดบ่ได้เข้ามาหยอด ก็แค่อยากจะบอก และตอนนี้ควันมันท่วมปอด ขอแค่เจ้ามา support แม้จะเฮ็ดผิดตลอด แต่จะขอมีเจ้าคนเดียวในอ้อมกอดและใจดวงนี้จะบ่ท้อจะขอมีเจ้าไปตลอด
Oh girl ข้อยบ่คิดเปลี่ยนใจข้อยบ่เคยเปลี่ยนไปเอยข้อยบ่เคยมีไผถ้าบ่เชื่อถามหมู่ข้อยได้ Just for you I like บ่คิดจะไปไสเอย Cause you are my life ทุกๆอย่างข้อยให้เจ้า
Oh oh my boo and I'm missing you อยากให้เจ้าได้ฮู้เอยเจ้าอาจจะบ่ฮู้จากใจ
ได้
keep it cool เอยอยู่บอกอ้ายเจ้าชู้แต่ในใจก็มีแต่ you เอยอ้ายบ่แค่เจ้าชู้อยู่ในแก๊งก็มีแต่หมู่
อ้าว จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับเพลง My Boo นะครับของน้อง Bomble B นะครับ featuring กับ Louis Pump นะครับเอ่อต้องบอกก่อนว่าเขามีความเป็นศิลปินที่มีแรปเร็วมากนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอนะครับก็เลือกสรรนางเอกมิวสิกวิดีโอได้ดีมากก็คือหน้าตาดีนะครับภาพรวมนะครับตอนนี้เพลงนะครับอาจจะยังไม่ไม่เป็นที่ติดหูแล้วก็โด่งดังเท่าไหร่นะครับก็ให้น้องพัฒนาต่อไปนะครับเพื่อที่จะไปใกล้เคียงกับเพลงที่ featuring กับ เค ไนน์ พี นะครับเป็นเพลงคนธรรมดาเพลงนั้นนะครับซึ่งตอนครับโอเคนะครับชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามน้องเขาด้วยนะครับ Bomble B นะครับสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับ